สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดประยุทธ์เรียกประชุมศบค.ชุดใหญ่เล็งขยายล็อกดาวน์ยาวไปอีกวันที่31กรกฎาคม2564มีรายงานว่าพรุ่งนี้1สิงหาคม2564พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือผอ.ศบค.จะเรียกประชุมศบค.ชุดใหญ่ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในเวลา 13:30 น.โดยวาระการประชุมที่สำคัญคือการประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หลังจากมีการใช้มาตรการล็อกดาวน์ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและมีการขยายระยะเวลาออกไปจนถึงวันที่ 2 สิงหาคมนี้แต่สถานการณ์การแพร่ระบาดยังไม่คลี่คลายมีผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากโดยเบื้องต้นศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสปก.ศบค.ได้พิจารณาถึงข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขดังนี้ให้คงมาตรการล็อกดาวน์พื้นที่ที่มีความรุนแรงของการระบาดต่อไปเบื้องต้นจะเสนอให้ศบค.พิจารณาล็อกดาวน์พื้นที่สีแดงเข้มต่อเนื่องอีกอย่างน้อย 14 วันหารือถึงเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด -19 เพิ่มขึ้นให้กับแรงงานในการผลิตเนื่องจากรายงานกระทรวงสาธารณสุขพบว่าการแพร่ระบาดในขณะนี้มีการระบาดในโรงงานหลายแห่งโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกต้องมีการปรับแผนการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมโรงงานด้วยเพื่อให้ภาคการผลิตยังสามารถเดินหน้าไปได้ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคอย่างไรก็ตามที่ประชุมศบค.ยังมีการหารือกันถึงการปรับพื้นที่ตามการแพร่ระบาดที่เพิ่มขึ้นในหลายจังหวัดซึ่งพบว่าในหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากการเดินทางจากพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกลับไปยังภูมิลำเนาซึ่งการปรับสีพื้นที่จะดูจากจำนวนปริมาณการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นในรอบ 14 วันที่ผ่านมาให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่อไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ